言葉だけがいつも大事にされるなら、喉の渇き裸の足そのまま歩き出そう。テキラファイ感じてた痛み、現実を忘れ体目覚めるほど熱くする。テキラファイ許されない想い、誰にも言わない。転がり続けて自分を作り上げる。
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Wall Thouch Infinity Project ครับ โดยตอนที่ หนึ่ง โดย แอท ดับเบิลยู เค พี เอ็ม จากเพจ Wallpaper Super Sentai Rider ครับ วันนี้เป็นเอ่อเทปแรกครับ เอ่อจะมารีวิว Ultra Galaxy ภาคพิเศษ อุลตร้าแมนซีโร่ปะทะดาร์คลับซีโร่นะครับ ซึ่ง เอ่อผมซื้อมาในราคา สองร้อยยี่สิบ บาทครับ ซึ่งก็ได้เจ้าตัวนี้มาแป๊บนะ ขอถลายไปไกลๆก่อน โอเค ซึ่งก็ได้ตัวนี้มาเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนข้อมูลตัวละครอะไรประมาณเนี้ย เออแต่แบบผมน่าค่อนข้างน่าเสียดายนะแบบ เด็กน่าจะทำเป็นแบบพวก booklet เออ แป๊บ ประมาณเนี้ย เออ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย เออ เหมือนเมื่อก่อนผมซื้อ ดี วี ดี Jetman เนี่ย ไทก้ามันแถม ไทก้าเขาแถมมาเป็น แบบ แป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เป็น เออยังไง booklet เออ เป็นข้อมูลตัวละครอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ แต่เด็กแบบน่าจะทำเป็นแผ่นใหญ่ๆหน่อยนะ แต่ก็แบบข้อมูลก็โอโอเคครับ ข้อมูลแน่นมากอะไรอะ่ะ เออ แล้วก็ตามนี้ครับ ถ้าอยากรู้ของจริงว่าเป็นยังไงก็ไปซื้อแผ่นมาเลยครับ <laughs> ไปซื้อแผ่นมาเลย เราอุดหนุน ของลิขสิทธิ์ครับ โอเค อ่ะ นอกเรื่องกันมาเยอะแล้ว มารีวิวตัวแผ่นกันเลย ซึ่งก็แบบ เออตัว เออเขาเรียกว่าอะไร ปก เออ ปก หน้าปกกับด้านด้านหน้ากับด้านหลัง ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลย เออ หน้าปกเนี่ย เต็มสิบผมให้ เก้าไปเลย แต่เพราะว่าที่ที่ให้เก้าเพราะแบบมัน เหมือนขาดอะไรไปนิดหน่อยอะ่ะ เออ ก็ดูเท่ดีนะแบบ ไม่รู้ดีเออ แต่มันน่าจะเอายานเพนดากอนเนี่ยมา ไว้ตรง background ข้างหลังตรงเนี้ย อ่า ก็ถือว่าใช้ค่อนข้างใช้ได้นะ โอเค ก็ตามนี้ อ๋อ นี่ด้วย stage สองอ่ะ มันไม่ควรเอา story มารวมกับ stage หนึ่งเลย มันต้องแบบเหมือนแยกอะ stage หนึ่งเริ่มเป็นนี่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  stage สองเริ่มเป็นนี่นี่นี่โอเค มา ตัวแผ่นกันเลย โอเค ตัวแผ่นก็แผ่นสะท้อนแสง อึ๊บ เออเผื่อใครไม่เห็นนะ เฮ้ย แป๊บ แป๊บหนึ่ง โอ้ย ฮึบ โอ้ โอ้ย <laughs> โอเค แอดต้องใช้ความพยายามหน่อย โอเค แผ่นก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นปกด้านในแผ่นก็ มันผมว่ามันโล่งๆไปนะ เป็นแค่ซีโร่ยืนนั่งเฉยๆเนี่ย โอเค เดี๋ยว เออ เดี๋ยวจะได้ให้เห็น เดี๋ยวผมต่อไปผมจะให้เห็นเมนูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง แป๊บแป๊บโอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน <coughs> คอมพิวเตอร์ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะให้เห็น
Dex.
เมนู แต่แต่ไม่ขอถึงกับ spoil เรื่องนะครับ ไม่ขอถึงกับ spoil เรื่อง ขอปิดเสียงก่อน เพราะว่าถ้าถ้าเปิดเสียงแล้ว เวลาผมพูดมันจะไม่ได้ยิน <laughs> โอเค อ่ะ นี่ก็มาถึงเมนูแล้วนะครับ ก็สังเกตว่าเมนูเนี่ย ค่อนข้างก็สวยงามนะครับ แล้วก็น่าเสียดายก็ไม่มีเสียงอ่ะ ผมว่าคุณเด็กเนี่ย ควรจะทำให้มีเสียงด้วยนะครับ ขนาดอุลตร้าแมนไกอาที่ผมซื้อมาเนี่ยมันยังไม่มีเสียงเลย อ่าเนี่ย สังเกตผมเปิดลำโพงแล้ว เออ อ่างั้นก็เริ่มเล่นเลย ผมขอปิดเสียงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาพูดมันไม่ได้ยิน เว้ย เออ ผิด เออ ช่างเหอะ มันจะมีซับหรือเปล่า โอ้ย เร็วๆสิไฟ อ้าว ไม่มีซับ แป๊บแป๊บแป๊บ อ้าว มีซับ <laughs> มึนมึนมึนเติบเติบอยู่ เติบอยู่ มึนกับคอมตัวเอง <laughs> นี่ อุลตร้ากาแล็กซี่ โดยรวมก็ เนื้อเรื่องไม่ใช่อ่ะ เสียงพากย์โอเคเลย ค่อนข้างโอเค แต่แบบ เมนูก็มันมันก็น่าจะควรมีเสียงด้วยนะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ไม่อยาก spoil มากอะอยากให้ไปซื้อของแท้กันมามากกว่าเนี่ย โอ้ยแป๊บหนึ่งไม่เห็น เนี่ยอยากให้ไปซื้อของแท้มากกว่าครับ พอดีแอดแอดใหญ่ส่งมา มา ก็ยังไงซะผมก็ปิดเสียงนี่ <laughs> ยังไงไม่ได้ยินหรอก แป๊บนะ รู้สึกเหมือนเป็นแค่ spoil เลยอะ <laughs> แต่มันไม่มีเสียงก็เท่านั้นแหละ โอ้ย นานแฮะ นานแท้เหลา เนี่ยเนี่ยสังเกตเนี่ย เด็กเนี่ย อะไรอะเขาเรียกว่าไงนะ เออ แป๊บแป๊บขอแอดคิดแป๊บหนึ่ง อ๋อ อะไรอะ ทับศัพท์อะเออ เด็กเขาทับศัพท์ภาษาญี่ปุ่นเป็น ภาษาไทยเลยก็แบบประจำแหละแบบก็โอเคเด็กเริ่มทำแบบนี้แล้วเออ เมื่อก่อนไม่ไม่ค่อยได้ทำอะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวงั้นผมจะลาไปด้วยเพลงปิดของ ซีโร่ภาคนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ รอแป๊บหนึ่ง
いつだって始まりはゼロからのスタートで自分を信じて突き進むイマジネーション、息を吸って全ての力をみなぎらせて新しい世界へ飛び立とう。本当の君がそこにいる。誰もそれを止められない。新しいヒーロー、君はウルトラマンゼロ。きっと誰かが見ているはず。遥かな銀河の果てで君は光になる。